มาต่อกันที่อีกหนึ่งดราม่าละกันของซุปตาคนนี้ค่ะคุณเบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์ไม่ใช่อะไรเมื่อวันก่อนนะเราก็ได้ข่าวข่าวมาว่าเบิร์ดเนี่ยกลับเชียงรายที่บ้านไร่อุดมสุขนะคะที่จังหวัดเชียงรายนั่นแหละและทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็โอ้มีความกังวลนะคะว่าคณะพี่เบิร์ดเนี่ยได้ทำตามมาตรการรักษาความปลอดภัยโควิด
อืม ใช่ สวนแก อืม
สิบเก้า หรือเปล่า
อืม
เพราะว่าเดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้มก็คือกทมนั่นเอง
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพยายามติดต่อหาก็ติดต่อไม่ได้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดค่ะเพจของคุณเบิร์ด ธงไชยนะแฟนเพจคลับเบิร์ดค่ะซึ่งเป็นเพจของกลุ่มแฟนคลับเนี่ยแหละก็ได้โพสต์ข้อความไว้แบบนี้คุณผู้ชมสวัสดีเชียงรายพี่เบิร์ดกลับบ้านที่เชียงรายเดินทางด้วยรถส่วนตัวครับทั้งนี้ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของจังหวัดแล้วก็ส่งเอกสารให้ทางพื้นที่เรียบร้อยแล้วไทม์ไลน์เนี่ยคืออยู่บ้านครับแล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนของจังหวัดเนี่ยอย่างถูกต้องเลยโดยทีมข่าวก็มีการสอบถามไปที่ผู้จัดการส่วนตัวนะคะก็ยืนยันว่าโอ้เขาทำตามมาตรการนะตามข้อความที่ปรากฏในเพจของแฟนคลับนี่แหละค่ะพร้อมกับบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วที่เป็นข่าวขึ้นมาโอ้โหมันเป็นเพียงแค่การสื่อสารที่ผิดพลาดเองจากทางผู้ใหญ่บ้านซึ่งทางในอำเภอเวียงป่าเป้าค่ะ
อืม นี่ภาพนี้ ค่ะ อ้อ ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็ทางสาธารณสุขจังหวัดนะคะก็ทราบดีทุกอย่างเลยว่าเออก็มีการเข้ามาอย่างถูกต้อง
ค่ะ
เออบ้านน่าอยู่ดีนะคะบ้านไร่
นั่นเองนะคะ
ไร่อุดมสุข
อุดมสุขเนาะ
อันนี้เครดิตนิดนึงแล้วกันนะคะนักข่าวของเราเนี่ยแหละค่ะของไทยรัฐเนี่ยแหละก็ไปถึงหน้าบ้านแบบนี้แล้วก็เลยแบบว่าเออเก็บภาพบรรยากาศมาให้แล้วก็ยืนยันนะว่าทุกคนก็ยังอยู่ในบ้านกันดี
นะคะก็ อืม ค่ะ ลงพื้นที่ไปอืม นะคะ อืม
ค่ะ
ใช่นะคะ
นะคะอืม
อะ คุณผู้ชม